สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะพร้อมกับน้องหลามาเกาลูบมาจับลูบเคียงงัวให้เนาะครับเนาะสวัสดีครับน้องหลา
ดีค่ะ
โอ้ ได้งัวแม่ลูกแม่คุณแม่เชื่อง แม่ใหญ่แม่งาม มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้จับได้จอง หรือว่าเบิ่งเอาความรู้ก็ได้เนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใด กำลังเข้ามาศึกษาหาความรู้เนี่ยเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะ ช่องเฮากุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มวัวงามอีสานใต้ช่องทาง YouTube ช่องทางเพจกับกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มวัวงามศรีสะเกษเนาะครับเนาะยินดี ให้คำปรึกษายินดีให้การ เรียนรู้กันนะครับเนาะ
ไปเลยลูก
น้องปีใหม่มามื้อนี้สิพามาเบิ่งน้องปีใหม่กับแม่สงกรานต์นะครับเด้อ น้องปีใหม่กับแม่สงกรานต์ทายาท Cy096 ตะหนอกงามๆหลังตัดตาดงามๆควรจับงามเลยครับเด้อ คืบเดียว
มาพี่ลูก
สุดยอด อนาคตแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัว เนื้อหนังพี่น้องเห็นไปแล้วเนาะ บ่ต้องห่วงเลยครับเบิ่งเด้อเนื้อหนังถือว่าสุดยอด แม่เพิ่นพี่น้องบัดนี้ แม่ยังโสดยังสาวเด้อครับเด้อ แม่ยังโสดยังสาวลูกแรกครับ ลูกตัวที่สองเพิ่งผสมผ่านรอบนะครับเนาะเพิ่งผสมผ่านรอบ KF31 เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ Cy096 สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ทางเฮามีคะแนนให้เด้อครับเด้อ ทางเฮามีคะแนนให้ก่อนอื่นก็ฝากช่องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเด้อเพื่อที่เป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหาวัวงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะ อุตตา จะเป็นเจ้าขักเนาะ น้องปีใหม่ อุ้ยเบื้องหลังไปหาแม่ลูกปะ หาแม่ให้แม่เกาให้ นี่ ให้แม่เกาให้เด้อลูกเด้อ โอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง แม่ลูกโตเมียทายาท Cy096 ลูกวัย4 เดือนเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่งผสมผ่านรอบ <coughs> สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์แม่ความสูง150บวกบวกเด้อพี่น้องเด้อประมาณ155พุ่นละ ความสูงความใหญ่เหลี่ยมโตนี่บ่ต้องเว้าถึงเนาะครับเนาะหันหน้ามาให้เบิ่งแหน่น้องปีใหม่ โอ้ย โอ้โหโห สุดยอดแฮงครับ นี่โอ้ อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนเด้ นี่ครับน้องปีใหม่ทายาท Cy096 แข้งขาเนื้อหนังกระดูกโครงสร้าง ถือว่าสุดยอดอนาคตแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวเนาะครับเนาะในชั่วโมงนี้กะทางฟาร์มเฮาก็ยินดีนำเสนอให้พี่น้องได้จับได้จองในราคา 169,000เด้อพี่น้องเด้อ 169,000 อีสานส่งให้เนาะครับเนาะเป็นคะแนนราคาขายเลยเด้อครับเด้อสำหรับพี่น้องท่านใด อยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ เบอร์โทรครับ 062-268-0039 062-268-0039เด้อครับเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ โอ้ยใหญ่งาม อ่ะว่าถึงรายละเอียดของลูกแล้วเนาะวันนี้รายละเอียดของแม่ แม่เป็นงัวลูกกระทบด้วยครับเด้อความสูง155ความใหญ่ความเลิกบ่ต้องห่วงครับพี่เบิ่ง หางลากพื้น สุดยอดครับ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็โทรหาผมครับ 062-268-0039 หรือสิมาเบิ่งตัวจริงในคอกในฟาร์มเฮาก็มีเนาะครับเนาะมีให้เบิ่งหลายตนหลายโตครับ ว่าสิเป็นงัวแม่ม่านแม่ท้อง แม่ลูกอ่อนแม่สาวพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ มาเบิ่งมาเลือกมาชมกันครับ <coughs> โอ้ยแม่สงกรานต์ใหญ่ครับ ราคานี่เป็นราคาขายเลยนะครับเด้อ169,000อีสานส่งให้นี่ครับเป็นราคาขายสำหรับพี่น้องท่านใดที่ว่าพอต่อรองได้แน่บ่ตัวนี้เป็นราคาขายคือว่า เบ็ดเสร็จแล้วพี่น้องราคานี้ บ่ต้องฮ้องผ่านนะครับเป็นราคาที่บ่ฮ้องผ่านเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ก็โทรหาผมครับ062-268-0039 062-268-0039เนาะครับเนาะ ราคานี้ โทรเลยเลยครับเด้อ อ่ะย่างเบิ่งหลายๆมุม นี่ อุ้ยหลังเนาะมึงเนี่ย โอ้ หนอกก็งามเนาะน้องหลาเนาะคุณเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกเนาะน้องหลาเนาะ
บนเชื่อง
โอ้แม่เพิ่นเป็นลูกกระทบเนาะครับเนาะเล็บเป็นจั่งใด เล็บงามนะครับเนาะ
เล็บก็ดี
เล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ โอ้ย ให้ย่างเบิ่งกันนะครับเด้อ คือสิบ่ฮึดบ่ซนบ่หยังเนาะครับเนาะ โอ้น้องหลาการันตีว่าบ่เพิ่นว่าแต่ใจเพิ่นว่ามันกั้นอยู่พอแห้งหรือว่า
ไปก็ได้
บ่ บ่ซนพี่น้องมึงเดียวปล่อยก็ได้อย่างเดียว ทั้งแม่ทั้งลูกโอ้ยเว้าราคาผิดแล้วล่ะน้องหลา อ่ะเว้าแล้วเว้าเลยครับ169,000อีสานส่งให้เนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากมาเบิ่งตัวจริงกะพิกัดบ้านหนองคำตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเบิ่งเดียวพี่น้อง คุ้นคุ้นเชื่องเชื่อง เบิ่งแนมตาเจ้าของกับแนมตางัวเบิ่งแล้ว สุดยอดนะครับเนาะ ถือว่าเป็น อภินันทนาการจาก 9KM อีกเนาะครับเนาะ ลูกนี่ใบหลอดครบด้วยครับเด้อใบหลอดครบใครที่เอาไปจดเอฟกะสบายนะครับเนาะ แม่กะ ใบหลอดก็ครบเนาะ
แม่ค่ะใบผสม
ใบผสมครบ
ยังลูก
โอ้ติดแล้วข้างหลัง ติดแล้วติดแล้วติดอันตอนละ <laughs>
ไม่กเอาแม่ก่อน
โอเค
จะหอมกัน
โอเคครับมื้อนี้ผมกุ้งเจริญทรัพย์พร้อมกับน้องหลากสิขอจากพี่จากน้องไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ